หมิว สิริลภัสเคลื่อนไหวแล้ว หลังมีชื่อโดนโยงในข่าวแรง ขอถามบ้าง ดารามอม้าในข่าวล้วงงูพระเอก คือใคร หรือต้องให้โทรถาม เป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองก่อนหน้านี้สำหรับข่าวเมาส์ดาราสาวล้วงงูพระเอก ซึ่งทางนักข่าวบันเทิงชื่อดังเต๋า ทีวีพูลได้ออกมาให้คำใบ้เป็นอักษรย่อคนในข่าวว่าคือดาราสาวอักษรย่อมอม้า และเผยภาพหุ่นของพระเอกหนุ่มแต่เบลอหน้าไว้ กระทั่งทางแกปเปอร์วรฤทธิ์นินกลม ผู้กำกับและผู้จัดซีรีส์ได้ออกมาโต้กลับ เนื่องจากภาพดังกล่าวคือน้องซาฮับมารุตนักแสดงในสังกัดทำให้ภาพลักษณ์ของน้องเสียหาย ทั้งที่เรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริง นอกจากนี้ทางด้านผู้กำกับยังได้บอกด้วยว่า ตอนนี้น้องกำลังถ่ายซีรีส์อยู่เรื่องเดียว และดาราสาวในกองก็มีแค่น้องอุ่มอิ่มลลดา และหมิว สิริลภัส ทั้งยังบอกว่าไปเคลียร์กันเองนะครับ คุณเต๋า ถ้าประเด็นมันจะงอก เพราะคนจะเข้าใจผิดกับนักแสดงหญิงด้วย พร้อมฝากถึงคุณเต๋าให้มายกมือไหว้ขอโทษน้องที่กองถ่าย ล่าสุดหมิว สิริลภัสดาราสาวที่มีชื่อโดนโยงเรื่องนี้ ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว โดยแชร์โพสต์ของผู้กำกับแกปเปอร์ พร้อมข้อความสั้นๆใน IG Story ว่า ดาราสาวอักษรย่อมอม้านี้ใครคะ ต้องให้โทรถามไหม ดูเหมือนเรื่องนี้จะยังไม่จบลงง่ายๆ ส่วนจะเป็นอย่างไรต่อนั้น คงต้องรอติดตามกันต่อไป